สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกาช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ชายวัยกลางคนมองไปที่หลานเซียนโหยอย่างตกตะลึงนี่มันช่างเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ทรงพลังจริงๆมังกรไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือการโจมตีที่มีเพียงวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทมังกรที่แท้จริงเท่านั้นที่สามารถทำได้หลานเซียนโหยยังมองดูปืนพกในมือของเขาด้วยความประหลาดใจ ไม่ต้องพูดถึงมันรู้สึกดีจริงๆ เขารู้สึกได้ว่ามีกระแสวังวนอยู่ในปืนพกมันเป็นกระแสวังวนนี้ที่รวมพลังวิญญาณและพลังสายเลือดของเขาเข้าด้วยกัน ผสานเข้าด้วยกันพลังสายเลือดและพลังวิญญาณสีทอง ผสมผสานเข้าด้วยกัน และถูกบีบอัดให้หมุนทำให้เกิดการระเบิดเมื่อสักครู่นี้ จริงๆแล้วสามารถไปได้ไกลถึงพันเมตรนี่คือระยะทางที่วิธีโจมตีปกติของเขาไม่สามารถเข้าถึงได้ที่สำคัญกว่านั้นกระบวนการเปิดตัว ทำให้หลานเซียนหยูเข้าสู่สภาวะแห่งการตรัสรู้ การไหลเวียนและการบีบอัดแบบนั้นสามารถเกิดขึ้นในร่างกายของข้าเองได้หรือไม่ถ้าเป็นไปได้หมายความว่าพลังโจมตีของตนเองสามารถถูกปลดปล่อยออกมาในลักษณะนี้ได้หรือไม่ เหตุผลที่สามารถเปิดตัวได้จนถึงขณะนี้สาเหตุหนึ่งมาจากการบีบอัดและอีกประการหนึ่งเป็นเพราะความเข้มข้นเมื่อกระสุนออกมาจากปืนพกมันรวมศูนย์อยู่ที่จุดหนึ่งและกระสุนยังคงเป็นรูปทรงเกลียวทำให้อากาศแตกและกระทั่งทำลายพื้นที่ได้ในระดับหนึ่งหลังจากยิงออกไปปืนพกก็รู้สึกอุ่นขึ้นเล็กน้อยและค่อยๆกลับมาเป็นปกติพร้อมแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อย หลังจากเขย่าปืนพกในมือแล้วหลานเซียนโหยก็ตั้งใจที่จะลองอีกครั้งด้วยมือซ้าย แต่ก็ยังไม่ลอง เลือดสีทองบนมือขวาแสดงถึงความแข็งแกร่งและไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังทะลุทะลวงของมันเป็นยังไงแล้วถ้าใช้มือซ้ายล่ะย่างเงินครามที่มีลวดลายสีเงินทางด้านซ้ายมือตอนนี้มีคุณสมบัติสามประการในการควบคุมธาตุและมันสามารถยิงกระสุนสามนัดแยกกันหรือสามารถหลอมรวมคุณสมบัติทั้งสามเข้าด้วยกันแล้วยิงออกไปได้หรือไม่ หากสามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันได้ จะไม่เทียบเท่ากับเทคนิคการหลอมรวมแบบสามในหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นการรวมกันของสามธาตุ พลังมันจะไม่เล็กๆแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็รู้สึกถูกล่อลวงด้วยปืนพกนี้จริงๆ เขาหันไปหาชายวัยกลางคนแล้วพูดว่า ท่านมีปืนพกเพียงกระบอกเดียวหรือไม่ ชายวัยกลางคนตื่นขึ้นในเวลานี้และรีบพูดว่า ไม่ไม่ข้ามีปืนพกสองกระบอก สิ่งดีๆมาเป็นคู่คู่ เออใช่ แต่ทว่าแขกผู้มีเกียรติข้าลืมบอกเจ้าไปอย่างหนึ่ง เพราะเครื่องมือวิญญาณต่อสู้นี้พิเศษมากเมื่อผ่านการทดสอบแล้ว มันจะผูกพันกับวิญญาณยุทธการต่อสู้และสายเลือดของท่าน และมันจะไม่เป็นของใครอีกต่อไป มันสามารถยอมรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของท่านได้เท่านั้น มันไม่สามารถยอมรับการต่อสู้ของใครได้อีก เพราะฉะนั้นมันจึงจะเป็นของท่านเท่านั้น หลานเซียนหยูเข้าใจทันทีว่านี่เป็นการบังคับซื้อและขายอย่างชัดเจน เขาอนุญาตให้ตัวเองทำการทดสอบ แต่หลังจากการทดสอบ เขาบอกว่ามันเป็นของเขาแล้วเท่านั้น แท้จริงแล้ว เขารู้สึกได้จริงๆเมื่อกี้นี้ วงกลมเวทมนต์หลักในปืนพกถูกเขาปิดกั้นไว้ หลังจากกระตุ้นพลังวิญญาณและพลังสายเลือดของเขาแล้ว เขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเองเป็นร่างเดียว คงจะแย่มาก หากสามารถเปลี่ยนแกนหลักเหล่านี้ได้อีกครั้ง เป็นเรื่องปกติที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เครื่องมือวิญญาณนี้มีไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะจริงๆ แทนที่จะดุอีกฝ่ายหลานเซียนโหยกลับมองชายวัยกลางคนด้วยสายตาที่มีความหมาย เอาอีกอันหนึ่งมาให้ข้าด้วย ชายวัยกลางคนโบกมือ แล้วหยิบปืนพกอีกกระบอกที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน ส่งต่อให้กับหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยเปรียบเทียบเครื่องมือวิญญาณทั้งสองเขาพบว่าสิ่งที่เขาทดสอบจริงไม่ได้จางหายไปอย่างสมบูรณ์ และยังคงรักษาความแวววาวของสีทองอ่อนไว้ เห็นได้ชัดว่ามันถูกรวมเข้ากับพลังวิญญาณและพลังสายเลือดของเขา อีกฝ่ายไม่ได้โกหกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่จับอีกข้างอย่างปกติ ชายวัยกลางคนรีบพูดว่า หลังจากที่มันผูกพันกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้า อัตราการยิงจะถูกเร่งในครั้งต่อไปที่ถูกยิง เนื่องจากช่องทางได้ถูกสร้างขึ้น หลานเซียนโหยพยักหน้ายกมือซ้ายขึ้น และใช้พลังวิญญาณของเขาและพลังสายเลือดของเขา พลังถูกฉีดเข้าไปพร้อมกันและเกล็ดสีเงิน ก็ปกคลุมฝ่ามือทันทีทันใดนั้น สีเงินสุกใสก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของปืนพก จากนั้นกระสุนเงินก็ถูกยิงออกไป การบังคับแบบเดียวกันปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ กระสุนถูกยิงมาจากระยะประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น ระเบิดในอากาศด้วยเสียงดัง และกลายเป็นลูกไฟ เปลวไฟเป็นสีแดงสีทองสิ่งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของหลานเซียนหยูโดยจงใจ ฉีดองค์ประกอบธาตุไฟเท่านั้น เขารู้สึกชัดเจนว่าความอดทนของปืนพกนั้นไม่มีปัญหาดูเหมือนว่าธาตุทั้งสามนั้นเป็นไปไม่ได้แต่เพื่อซ่อนความแข็งแกร่งของเขา เขาไม่ได้รองในตอนนี้แต่ถึงอย่างนั้น ชายวัยกลางคนก็ยังตกใจอยู่แล้ว วิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทมังกรที่แท้จริงหนึ่งตัวนั้นมีพลังมหาศาลอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงทั้งสองเลยสีทองและสีเงิน วิญญาณยุทธการต่อสู้มังกรคู่ที่แตกต่างกัน ช่างเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวจริงๆทันใดนั้นวิธีที่เขามองหลานเซียนหยูก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าเขารู้สึกได้ชัดเจนว่า พลังวิญญาณของหลานเซียนหยูนั้นไม่แข็งแกร่งเกินไป นั่นคือระดับจากวงแหวนวิญญาณที่สี่หรือวงแหวนวิญญาณที่ห้า แต่ถ้าว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้นี้มันช่างเหลือเชื่อมากอย่างน้อยในความทรงจำของเขา เขาไม่เคยเห็นวงแหวนวิญญาณที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน วิญญาณยุทธการต่อสู้เช่นนี้หมายถึงอะไร หมายความว่าเขาจะกลายเป็นมหาอำนาจชั้นนำในอนาคต นอกจากนี้ใครจะเชื่อว่าไม่มีคนแข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังชายหนุ่มคนนี้ ในดาวแห่งสวรรค์ข้าเกรงว่ามีเพียงตระกูลระดับสูงแม้แต่ตระกูลขุนนางเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนชายหนุ่มเช่นนี้ได้ ในขณะนี้ชายวัยกลางคนมองดูหลานเซียนหยูด้วยสายตาที่ประจบประแจง มันเหมือนกับว่ามันออกแบบมาเพื่อท่านโดยเฉพาะมันสมบูรณ์แบบนอกจากนี้เรายังมีซองหนังที่เข้ากันได้สำหรับท่านด้วย ขณะที่เขาพูดเขาก็ยื่นแหวนสองวงให้มันเป็นแหวนเงินสองวงซึ่งทั้งสองวงดูเล็กมาก ชายวัยกลางคนโบกมือให้หลานเซียนหยู สวมนิ้วก้อยของเขาทันทีที่หลานเซียนหยูสวมเขาก็คิดทันทีที่เขาคิด ปืนวิญญาณทั้งสองกระบอกก็ถูกรวมเข้ากับวงแหวนทั้งสอง หลังจากใช้พลังจิตสำรวจเขารู้สึกได้ทันทีว่ามีพื้นที่ประมาณลูกบาศก์ฟุตในวงแหวนทั้งสองนั่นคือเพียงแค่ใส่สิ่งเหล่านี้ปืนพกทั้งสองเท่านั้น นี่คือเครื่องมือวิญญาณการจัดเก็บที่เล็กที่สุดที่หลานเซียนหยูเคยเห็นแต่ถึงกระนั้นนี่คือเครื่องมือการจัดเก็บอวกาศกุญแจสำคัญคือความสะดวกสบายดูที่มือของเขาการแสดงออกของหลานเซียนหยู กลายเป็นแปลกเล็กน้อยเขามีแหวนถึงสี่วงบนมือของเขาชายวัยกลางคนทำท่าทางเชิญชวนและพูดอย่างจริงจังว่าแขกผู้มีเกียรติคนอื่นๆมาดูของของเราก่อนของของเราล้วนยอดเยี่ยมมาก หลานเซียนหยูติดตามเขาได้เดินกลับไปที่ร้าน เพื่อนคนอื่นๆมองไปที่หลานเซียนหยูด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่ไม่คาดคิดแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้มาที่ร้านนี้เพื่อซื้ออะไร พวกเขาไม่มีความคิดแบบนั้น ราคาของปืนพกสองกระบอกตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถจ่ายได้ เพียงแต่ว่าพวกเขาจะใช้มิทรินแลกกับมัน แต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ พวกเขามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา ก่อความเดือดร้อนในที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในเมืองนี้ แต่ไม่คิดว่า ร้านปลูกถ่ายนี้จะมีของดีจริงๆ ก็ไม่ต้องกังวล เราอย่าเพิ่งสร้างปัญหา มีประโยชน์ก็เอาผลประโยชน์ไปก่อน ชายวัยกลางคนถามอีกครั้ง และมีคนไปหยิบเครื่องมือวิญญาณ มันเป็นปืนใหญ่นำทางวิญญาณ มันยาวประมาณสามเมตร แต่เมื่อมองแวบแรก มันก็ดูหนักมาก ที่สำคัญกว่านั้น มันยังทำจากโลหะหลอมวิญญาณด้วย เราควรจะรู้ว่าโลหะหลอมวิญญาณนั้นเป็นโลหะที่สำคัญอยู่แล้ว ปืนใหญ่นำทางวิญญาณนี้ดูเหมือนจะมีน้ำหนักอย่างน้อย หนึ่งร้อย กิโลกรัม ด้วยโลหะหลอมวิญญาณจำนวนมาก ราคาของปืนใหญ่วิญญาณนี้จึงต้องค่อนข้างสูง ปืนใหญ่นำทางวิญญาณจะต้องมีราคาแพง ชายวัยกลางคนไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาสิ่งนี้ออกไป แต่เขาตกใจมากกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหลานเซียนโหย ด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้เช่นนี้ เขาจะขาดเงินได้อย่างไร เขาอาจเป็นทายาทของตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง ดังนั้น ข้าจึงหยิบของที่ดีที่สุดออกมา แขกผู้มีเกียรติ ปืนใหญ่วิญญาณนี้เป็นปืนใหญ่ติดไหล ซึ่งติดตั้งไว้สำหรับหุ่นจักรกลโดยเฉพาะ แต่ข้าคิดว่าสัตว์เลี้ยงของพวกเจ้าก็ดูเหมือนจะสบายดีเช่นกัน สัตว์เลี้ยงที่เขาหมายถึงก็คือเจ้าอ้วนสีทองอย่างแน่นอน หัวใจของหลานเซียนหยูขยับ จะใช้สิ่งนี้ได้อย่างไร เราต้องฉีดพลังวิญญาณด้วยหรือไม่ ไม่จำเป็นสิ่งนี้ใช้แบตเตอรี่นำทางวิญญาณ แต่ต้องใช้แบตเตอรี่นำทางวิญญาณระดับสูงสุด รองจากแบตเตอรี่บีบอัดพลังงานสูง หลังจากแบตเตอรี่เต็ม สามารถยิงปืนใหญ่ได้สิบกระบอก ระยะโจมตี สามพัน เมตร มันทรงพลังมาก หลานเซียนโหยหยิบปืนใหญ่วิญญาณขึ้นมาแล้วโยนมันให้เจ้าอ้วนสีทอง ออกไปลองดูสิ อย่า อย่าเพิ่งลองสิ่งนี้ที่นี่ ชายวัยกลางคนหยุดเขา การยิงขึ้นฟ้าก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด แต่ปืนใหญ่นี้แตกต่างออกไปถ้ามันระเบิด มันจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ถ้ามันตกไปที่ใจกลางเมือง แม้แต่ร้านของเราก็ไม่สามารถรับผิดชอบได้ หลานเซียนหยูเหลือบมองเขาและพูดว่า ข้าจะรู้พลังของมันได้อย่างไรถ้าไม่ลองใช้ ชายวัยกลางคนรีบพูดว่าพลังนั้นเทียบเท่ากับปืนใหญ่หลักของเครื่องบินรบ เจ้าคงจะเข้าใจ แน่นอนว่าหลานเซียนหยูเข้าใจดี เพราะเขาเก่งในการขับเครื่องบินรบ เจ้าอ้วนสีทองกำลังเล่นอยู่กับปืนใหญ่นำทางวิญญาณอยู่ในมือ สำหรับมันน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมก็ไม่ต่างจากการถือแท่งไม้ธรรมดา เขาโบกมือในมือแล้วดูค่อนข้างพอใจ มีอะไรอีกไหมหลานเซียนหยูถามชายวัยกลางคน ชายวัยกลางคนกล่าวว่าแน่นอนเรามีทุกอย่างที่นี่แต่เมื่อพูดถึงเครื่องมือวิญญาณคุณภาพสูงสองสิ่งนี้ คือเครื่องมือหลักเว้นแต่ว่าท่านจะสนใจการปลูกถ่ายท่านอาจไม่สนใจสิ่งอื่นๆพวกเราสิ่งที่เราเก่งที่สุดคืออุปกรณ์ปลูกถ่ายจริงๆ หลานเซียนหยูกล่าวว่า เราไม่ต้องการอุปกรณ์ปลูกถ่ายหรืออะไรทำนองนั้นเอาละสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องรองที่มาที่นี่เราจะพูดสิ่งที่สำคัญกว่านี้ เรามาที่นี่เพื่อซื้อเรือรบเป็นหลักใช่ท่านมีเรือรบไหมหามาให้เราลำที่สามารถบินขึ้นไปในอวกาศได้เราวางแผนที่จะออกสำรวจไปยังสหพันธรัฐโต้หลัว อะไรนะเรือรบอวกาศงั้นเหรอ สีหน้าของชายวัยกลางคนเริ่มแปลกๆขึ้นมาทันทีแต่เขายังไม่มีอาการอะไร ในความเห็นของเขานี่คือสิ่งที่ผู้สืบทอดของกลุ่มคนสำคัญในเมืองพยายามทำ เราไม่มีเรือรบอวกาศจริงๆเราแค่ขายอุปกรณ์ในโรงงาน ชายวัยกลางคนพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวๆ ทันใดนั้นสีหน้าของหลานเซียนหยูก็เปลี่ยนไป และเขาก็พูดด้วยความโกรธ เมื่อเราเข้ามาเมื่อกี้เจ้าไม่ได้บอกหรือว่าเจ้ามีทุกอย่างที่นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่านี่คือการฉ้อโกงเจ้ากำลังหลอกลวงเรา เจ้ายังต้องการที่จะเปิดร้านนี้อยู่ไหม ไม่ไม่ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น นั่นไม่ใช่สโลแกนโฆษณาชวนเชื่อใช่ไหม เรือรบอวกาศเป็นสิ่งของเชิงกลยุทธ์และเฉพาะผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงกับขุนนางทั้งเจ็ดเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ขายพวกมัน พวกเราไม่มีจริงๆและเราไม่กล้าที่จะขายพวกมันคำพูดของชายวัยกลางคนทำให้หลานเซียนโหยมีความรู้เกี่ยวกับดาวแห่งสวรรค์เพิ่มขึ้นเล็กน้อยกล่าวอีกนัยหนึ่งการขายเรือรบอวกาศก็มีในดาวสวรรค์เช่นกันแต่พวกเขาถูกผูกขาดโดยขุนนางทั้งเจ็ด ขุนนางขายเรือรบอวกาศที่ไหนบอกข้ามาและพาพวกข้าไปหามันทีหลานเซียนหยูถาม ชายวัยกลางคนรีบพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องไปที่คฤหาสน์ของผู้นำ เมื่อท่านไปถึงคฤหาสน์ของขุนนางผู้นำท่านจะต้องจ่ายเงินมัดจำจำนวนหนึ่งแล้วแสดงข้อมูลการลงทะเบียนกองเรือของท่าน หลังจากการตรวจสอบแล้วก็สามารถตัดสินใจว่าท่าน มีคุณสมบัติที่จะซื้อหรือขายเรือรบอวกาศแน่นอนว่าถ้าท่านซื้อขายเรือรบอวกาศกับคฤหาสน์ของขุนนางก็จะไม่มีปัญหาอะไร แค่นั้นแหละ พูดเช่นนี้หลานเซียนหยูโบกมือแล้วพาเพื่อนๆของเขาออกไป ชายวัยกลางคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นว่าเขาไม่ยืนกรานที่จะซื้อเรือรบอวกาศอีกต่อไป แต่ชั่วขณะต่อมาเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในขณะนี้หลานเซียนโหยและคนอื่นๆได้เดินออกจากประตูของร้านแห่งนี้ไปแล้ว แขกผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรติรอสักครู่ ข้ายังไม่ได้รับเงินค่าปืนพกและปืนใหญ่วิญญาณของท่านเลยชายวัยกลางคนรีบตามเขาไป หลานเซียนโหยหันไปมองและพูดว่า หลอกลวงเราและจะขอเงินจากเรางั้นเหรอเจ้าบ้าไปหรือไม่ ชายวัยกลางคนตกตะลึง ข้าบ้าหรือเจ้าบ้าเจ้าทำของโดยไม่จ่ายเงินหรือไม่แม้ว่าเขาจะเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากผู้ยิ่งใหญ่แต่เครื่องมือวิญญาณทั้งสองนั้นมีค่าจริงๆ เจ้าอ้วนสีทองวางปืนใหญ่วิญญาณไว้บนไหล่ของเขาและทำตามคำแนะนำของเฉินเล่ย เขาก็เล็งปากกระบอกปืนไปที่ชายวัยกลางคนโดยตรงและพร้อมที่จะยิงหากเขาไม่เห็นด้วย แขกผู้มีเกียรติเจ้าไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ เครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ประเมินค่าไม่ได้ข้าเอามันออกไปเพราะท่านมีความจริงใจและความแข็งแกร่ง ท่านไม่สามารถทำได้โดยไม่จ่ายเงินให้ข้าในเวลานี้ ขณะที่การเจรจาของพวกเขามีแนวโน้มที่จะพังทลายมีนักรบไซบอร์กมารวมตัวกันแล้วเครื่องมือวิญญาณต่างๆปรากฏขึ้นในมือของนักรบไซบอร์กเหล่านี้เช่นเดียวกับการปลูกถ่ายบนร่างกายของพวกเขา คนทั้งหมดนี้มุ่งเป้าไปที่ทีมของหลานเซียนหยูทั้งเจ็ด มุมปากของหลานเซียนหยูเงยขึ้นแล้วเขาก็หันมือของเขาและปืนพกนำทางวิญญาณที่เพิ่งได้มาทั้งสองกระบอก ก็ตกอยู่ในมือของเขา เกิดอะไรเจ้าต้องการซื้อและขายโดยใช้กำลังหรือไม่ ชายวัยกลางคนใบหน้ามืดมนเช่นกันแต่ผู้มีเกียรติเรากำลังซื้อและขายด้วยการบังคับเจ้าหรือไม่แต่เจ้าต้องการปล้นเราอย่างนั้นเหรอแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้ามาจากไหนแต่ร้านปลูกถ่ายของเราสามารถเปิดได้ที่เมืองแห่งนี้ เรามีภูมิหลังที่ดีโดยธรรมชาติจ่ายเงินมาเร็วๆไม่เช่นนั้นไม่ว่าเจ้าจะมาจากไหนและเป็นใคร อย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกัน หลานเซนโยสายปืนพกในมือ เจ้าต้องการเงินงั้นเหรอถ้าพวกเจ้าสามารถเอาชนะพวกเราได้ข้าจะให้เงินไป ขณะที่เขาพูดเขาก็ขยับมือทั้งสองข้างไปพร้อมๆกัน เขาโบกมือไปด้านข้างและยิงโดยไม่มีพิธีการ เมื่อเขาเปิดใช้งานเพื่อนๆของเขาจะไม่เกียจคร้านโดยธรรมชาติ คนทั้งหมดเริ่มโจมตีทันทีดวงตาของหยวนเอินฮุยฮุยโจมตีด้วยความสับสนทันทีทันใดนั้นนักรบไซบอร์กทั้งหมดที่ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงและตกอยู่ในช่วงเวลาแห่งความเฉยชา ถังยูเก๋อ หลิวเฟิง เจ้าอ้วน และไปซิวซิว รีบวิ่งออกไปพร้อมการเปิดตัวการลุกที่ทรงพลัง ความแข็งแกร่งของนักรบไซบอร์กเหล่านี้อยู่ในระดับปานกลาง และด้วยการเพิ่มของการปลูกถ่ายพวกมันเทียบเท่ากับการฝึกฝนวงแหวนที่สามหรือสี่ของวิญญาจารย์ธรรมดา จะเทียบกับชนชั้นสูงจากโรงเรียนสื่อไดเคอร์ได้อย่างไร ชั่วขณะต่อมา เขาถูกบังคับควบคุมโดยหยวนเอินฮุยฮุย พวกเขาก็ล้มลงกับพื้น ชายวัยกลางคนจ้องมองฉากนี้ด้วยความเงียบงัน เขาไม่เคยคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะดำเนินการโดยไม่ลังเล นี่เป็นการปล้นจริงๆ มีนักรบไซบอร์กสองคนที่ถูกหลานเซียนหยูโจมตีหนักที่สุด หลานเซียนหยูเลือกอุปกรณ์ปลูกถ่ายของพวกเขา อุปกรณ์ปลูกถ่ายอันหนึ่งถูกระเบิดด้วยเปลวไฟ และอุปกรณ์ปลูกถ่ายเสริมอีกอันหนึ่งถูกทำลายโดยตรง สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังอันทรงพลังของปืนพกทั้งสองนี้อย่างเต็มที่ หลังจากล้มนักรบไซบอร์กไปหลายสิบคนแล้วหลานเซียนหยูก็มองไปที่ชายวัยกลางคนแล้วพูดอย่างใจเย็น เจ้ายังต้องการที่จะรับเงินอีกหรือไม่ ดวงตาของชายวัยกลางคนเย็นชาและเข้มงวด เจ้าจะต้องเจอปัญหาแน่ๆ เจ้ารู้ไหม ในขณะที่เขาพูดเขาก็เดินทีละก้าวไปในทิศทางของหลานเซียนหยูขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าวงแหวนวิญญาณก็ลอยขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขา สีเหลืองสองอัน สีม่วงสามอัน และสีดำสองอัน น่าประหลาดใจที่เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่อยู่ในระดับมหาปราชญ์วิญญาณ หลานเซียนหยูเคยรู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณในร่างกายของเขามาก่อน แต่เขาไม่คาดคิดว่าบุคคลนี้จะเป็นมหาปราชญ์วิญญาณจริงๆ มหาปราชญ์วิญญาณขายของอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมร้านปลูกถ่ายที่นี่ถึงมีขนาดใหญ่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ